สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันในตอนที่ 2 กับงานโครงหลังคาโรงรถงบหลักหมื่นกันนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าเขามีการออกแบบดีไซน์ให้ลงตัวกับพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านของเรามากน้อยขนาดไหน เหมาะสมที่จะทำการจอดรถหรือว่าเป็นพื้นที่ใช้อเนกประสงค์ สามารถที่จะกันแดดกันลมกันฝนนะครับ ได้เป็นอย่างดี ทีนี้เราก็จะไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปดูโมเดลกันก่อนเลยนะครับ ครับส่วนโมเดลที่ทำการออกแบบมาก็เป็นลักษณะสีดำตัดกับพื้นผิวของผนังบ้านสีขาวก็ลงตัวอยู่นะครับ ทีนี้เราไปดูวิธีการทำก่อนอื่นเราก็จะไปวัดขนาดนะครับ จากเสาทั้ง 4 ต้นด้านในของบ้านก็อยู่ที่ประมาณ7เมตร50 ส่วนความยาวออกมาด้านหน้าของถึงประตูก็อยู่ที่ประมาณ6เมตร80นะครับ ทีนี้เราก็ทำการหาแนวระดับโดยการดึงเชือกก่อนที่จะทำการขุดหลุมเสริมขึ้นมาอีก 2 ต้นด้านหน้านะครับ กับส่วนฐานที่เราจะทำการเทนะครับ ก็ใช้แผ่นเพจหน้า 8 หรือว่า 8 นิ้วคูณ 8 นิ้ว ส่วนหลุมก็ 50คูณ70 ลึกอยู่ 50 แผ่นเพจเรานำมาเชื่อมติดกันทั้ง 3 แผ่น หลังจากนั้นเราก็ทำการผสมปูนเทเลยนะครับ เมื่อเทเสร็จก็ทำการตั้งเสาขึ้นมา ส่วนเสาก็เหล็กกล่องอยู่ประมาณ 4 นิ้วคูณ 4 นิ้ว ตัวนี้เป็นเมนหลักนะครับ ส่วนอาเสด้านในตัวนี้ กับอาเสตัวนี้ก็คือเหล็กกล่องขนาด2คูณ4แล้วก็เชื่อมยึดติดกับเสาบ้านทั้ง 4 ต้นนะครับ ล็อกหัวบนท้ายเพื่อความแข็งแรง ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ2เมตร70ส่วนความยาวก็อยู่ที่ประมาณ7เมตร50นะครับ ส่วนอาเสด้านนอกตัวนี้เราก็ใช้เหล็ก2คูณ4เหมือนกัน แต่เสริมอีก2คูณ2ด้านบนนะครับ เพื่อความแข็งแรงกับเสาด้านนอกตัวนี้ก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ2เมตร50ส่วนจันทันก็ใช้เหล็กกล่องขนาด2คูณ4ก็อยู่เสมอกันกับอเสไม่ว่าจะเป็นอเสจันทันหรือว่าแปรบนจะต้องอยู่ในลักษณะเท่ากันนะครับ ตามแบบที่กำหนดขึ้นมานั่นแหละครับ ส่วนช่างผู้ดำเนินการของเราก็คือช่างสวัสดิ์ช่างเหี่ยวพร้อมกับผู้ช่วยน้องเจนคนเหล็กของเรานะครับ เมื่อเราทำการติดจันทันเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราก็จะไล่ติดแปรบนนะครับ ส่วนแปรบนตัวนี้ก็ใช้เหล็กกล่องไม้ขีดนะครับ คือขนาด 1 นิ้วคูณ2นิ้วนะครับ ก็อาจจะมีขนาดเล็กแต่ความแข็งแรงก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ส่วนจันทันที่เราทำการติดตั้งนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 ตัวความยาวอยู่ที่ประมาณ6เมตร80เซนนะครับระยะห่างอยู่ที่ประมาณเมตร35เซนแต่ไม่เกินเมตร50นะครับ ส่วนแปรบนตัวนี้ความห่างก็ไม่น่าจะเกินเมตร10เซนนะครับ ส่วนเสาแต่ละด้านก็จะมีอยู่ด้วยกัน4ต้นนะครับ ก็จะมีเสาเมนหลักก็ขนาด4คูณ4ส่วนเสาเมนรองก็ขนาด2คูณ4อีก 3 ต้นนะครับ เราทำการผ่าหัวค้ำที่จันทันด้านบน หลังจากนั้นเราก็ทำการเชื่อมยึดติดให้แน่น ระยะห่างแต่ละต้นก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 10 เซนนะครับ เมื่อเราทำการเชื่อมด้านบนเสร็จส่วนด้านล่างตัวนี้ที่เราทำการเทแผ่นเพจเอาไว้ 3 แผ่นด้วยกันนะครับ ที่เรียงก็ทำการเชื่อมยึดให้แน่น หลังจากนั้นเราก็จะทำการทาสีอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนสีที่ทำการทาอีกรอบนะครับ ก็จะเป็นสีดำตามแบบที่กำหนดขึ้นมานั่นแหละครับ ก็จะดูแล้วมีความแข็งแรงและบึกบึน ส่วนรางน้ำก็จะเป็นลักษณะแบบปิดนะครับ เราก็จะใช้แผ่นไม้ฝาสำเร็จรูปปิดเข้าไปที่รางน้ำขนาดอยู่ที่ประมาณ 20 เซนนะครับ ส่วนสำหรับไม้เชิงชายด้านนอกนะครับ เราก็จะทำการตกแต่งด้วยไม้ตกแต่ง seasonal นะครับ ก่อนที่เราจะนำขึ้นไปทำการติดตั้ง เราก็นำมาทำการตัด 45 องศาสำหรับด้านของมุมหักมุมนะครับ โดยใช้ลูกหมูขนาด 4 นิ้วในการตกแต่งนิดนึง หลังจากนั้นก็นำขึ้นมาทำการติดตั้ง ส่วนการติดตั้งตัวนี้เราก็จะใช้สกรูแบบมีปีกหัว หรือว่าปลายสว่านนะครับ เจาะยึดเข้าติดกับจันทัน ระยะห่างในการยึดสกรูตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 50ถึง1เมตร แล้วก็ใช้สกรูแบบมีปีกอยู่ที่ประมาณ 32 มิลลิเมตรนะครับในการยึดแต่ละจุด แล้วก็เสริมเหล็กฉากด้านบนเพื่อความแข็งแรงด้วยนะครับ ส่วนขนาดของ seasonal ตัวนี้นะครับ ขนาดเขากำหนดมาอยู่ที่ประมาณ
ตอนบ่ป่วยก็บ่เอิ้นตอนป่วยมาเอิ้นกันเฮ็ดงานเนาะ
22.3 คูณ 300 คูณ 1.2 เซนติเมตรนะครับ ก็หมายถึงว่ากว้างอยู่ที่ประมาณ 22.3 ยาว 3 เมตร หนาอยู่ที่ประมาณ 1.2 เซนติเมตรนะครับ seasonal ตัวนี้นะครับเขาก็จะผลิตมาจากพวกสารสังเคราะห์คล้ายๆ กับพวกไม้ฝาสำเร็จรูป เขาจะเน้นในการตกแต่งเป็นส่วนมากนะครับ ใช้แทนพวกวัสดุเหล็ก ใช้เชิงชาย หรือว่าผลิตออกมาแบบเหล็กรางน้ำหรือแบบพวกคานเหล็ก พวกนี้สามารถที่จะตกแต่งได้ทั้งภายในและภายนอกนะครับ ส่วนสำหรับการต่อหักมุมนะครับ เราก็จะต้องเข้ามุม 45 องศา เราก็จะใช้ลูกหมูในการตัดแบ่งครึ่งก่อน หลังจากนั้นเราก็จะใช้เลื่อยวงเดียนในการตัด 45 องศานะครับ กับเมื่อเราทำการตัด 45 องศาเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ลูกหมูในการแต่งสักนิดหนึ่ง หลังจากนั้นก็นำขึ้นมาทำการติดตั้งได้เลยนะครับ การติดตั้งก็ใช้สกรูแบบมีปีกนะครับ ขนาด 32 มิลลิเมตรในการยึดเข้ากับจันทันนะครับ ส่วนของการยิงหัวสกรูตัวนี้จำเป็นจะต้องยิงให้จมเข้าไปกับเนื้อไม้เลยนะครับ เวลาเก็บสีเวลาโป๊ใช้ซิลิโคนนะครับ ก็จะได้ปิดที่หัวน็อตแล้วก็ปิดที่รอยต่อ ตัวนี้ก็ใช้ซิลิโคนในการปิดรอยต่อกับหัวของสกรูนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราทำการเก็บรอยต่อเสร็จทีนี้เราก็ทำการทาสี สีที่ทำการทาก็เป็นสีดำนะครับ ส่วนการที่เราทาสีดำนะครับ ก็ตามแบบที่กำหนดขึ้นมานั่นแหละครับ เพื่อให้กลมกลืนเข้ากับเหล็กของโครงหลังคา การที่ซีเซนที่เราทำการตกแต่ง แล้วก็ทาสีดำเราจะได้มองดูคล้ายๆกับเหล็กนะครับ เพื่อจะได้มีความแข็งแรงบึกบึนและก็ความสวยงามให้ลงตัวนะครับ ส่วนสำหรับรางน้ำฝนก็ทำการติดตั้งเสร็จที่นี้ ส่วนท่อน้ำทิ้งของรางน้ำฝนเราก็จะต่อลงไปยึดติดกับข้างๆเสานะครับ ส่วนชุดของหลังคาตัวนี้นะครับเราก็จะใช้สันไทยหรือว่าแม็กแท็กซีนที่มีฉนวนกันความร้อนก็พวก PU โฟมนะครับ คุณสมบัติของ PU โฟมตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าสามารถที่จะป้องกันความร้อนได้เป็นอย่างดี สามารถที่จะป้องกันเสียงหรือว่าดูดซับเสียงได้เป็นอย่างดี สามารถที่จะป้องกันความร้อนแผ่กระจายของรังสีจากด้านบนสู่ด้านล่าง หรือว่าสู่ภายในบ้านหรือภายในห้องได้เป็นอย่างดีนะครับ สามารถที่จะป้องกันความร้อนได้ถึง 90% โครงสร้างของตัวนี้จะเป็นลักษณะเซลล์ปิดนะครับ ส่วนฉนวน UV โฟมตัวนี้ก็สามารถที่จะป้องกันน้ำรั่วน้ำซึมได้เป็นอย่างดี แล้วก็สามารถที่จะยืดอายุการใช้งานของแม็กแท็กซินได้ไม่น้อยกว่า 30 ปีเลยนะครับก็บอกว่าส่วนขนาดของแผ่นที่เราจะทำการติดในวันนี้ก็ความยาวอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรนะครับ ส่วนสำหรับการยิงน็อตที่แผ่นนะครับ ส่วนแถวล่างสุดเราก็จะต้องยิงน็อตที่ร่องบนของแผ่นยิงทุกตัว ส่วนสำหรับแถวถัดขึ้นมาเราก็สามารถที่จะสลับร่องในการยิงก็ได้นะครับ ส่วนน็อตที่ทำการยิงก็ขนาด 2 นิ้วนะครับ ส่วนสำหรับนำแผ่นขึ้นมาบนหลังคา
จังหวะนั่นล่ะมันจะหัวใต้
หลังคาตัวนี้จะมีความสูงไม่มาก เราก็สามารถที่จะดึงแผ่นขึ้นมาได้เลย ถ้าหลังคามีความสูงมากๆ เราก็อาจจะใช้เหล็กทำเป็นรางในการที่จะดึงแผ่นขึ้นมานะครับ ส่วนแม็กแท็กซีนตัวนี้ของเขามีข้อดีก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ ข้อเสียของเขาก็จะมีราคาสูง สูงกว่าแผ่นปกติประมาณเกือบครึ่งต่อครึ่งก็ว่าได้นะครับ แต่ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะครับกับอายุการใช้งาน ครับเมื่อเราทำการไล่มุงหลังคาจนแล้วเสร็จ ทีนี้ก็ทำการครอบข้างกับครอบบนจนแล้วเสร็จนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณช่างสวัสดิ์ช่างเหี่ยว พร้อมกับผู้ช่วยน้องเจนอีกคนนะครับ การออกแบบตัวนี้ก็เป็นของผลงานของคุณพรศักดิ์บุญวิเศษกรุ๊ปนะครับ รับออกแบบสร้างบ้านนะครับ ในราคากันเองกันเองถ้าสนใจรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับงานวันนี้ผลงานวันนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อน เราก็จะมาพบกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องสวัสดีครับ